วันนี้เรามาพูดคุยกัน ทางด้าน สุขภาพเนาะ ทางด้านสุขภาพ วันนี้วันพฤหัสนะครับวันพฤหัสที่15แล้ว วันพฤหัสที่15นะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะให้แบ่งปันให้เพื่อนๆฟัง นะครับวันนี้ เรื่อง เขาเรียกว่า สามารถเสก ให้เหตุการณ์ที่ดีๆเกิดขึ้นกับเราได้ยังไงนะครับ คำว่าเสกมันเป็นภาษาเหมือนใช้คาถาเนาะจริงๆภาษาอังกฤษ manifest เนาะ manifest หรือคนที่เคยได้ยินว่า อาการป่วยหาย อย่างน่าประหลาดใจ ถ้าอยากให้เกิดขึ้นแบบนั้นนะมันมีเทคนิคอยู่นะครับเอาง่ายๆยกตัวอย่างว่าถ้าเราอยากเห็น อะไร ก็ให้เราคิดถึงสิ่งนั้นบ่อยๆคือระบบสมองของคนเรามันมีระบบที่เรียกว่า RAS นะครับ เป็นระบบอัตโนมัติที่ หา สิ่งที่เราต้องการ ให้เราเจอเช่น เรานึกอยากจะ ไปหารถ ไปซื้อรถยี่ห้อ โตโยต้าแล้วกัน รุ่นรถไฟฟ้าแล้วกัน พอเรารู้สึกว่าเราอยากจะได้เราอยากจะเจอแต่เราก็ไม่ได้คาดหวังใช่ไหมครับว่าเราจะเจอเมื่อไหร่ แต่พอเราออกไปในถนนนะครับ จู่ๆเราก็จะเริ่มเห็นรถไฟฟ้า โตโยต้าสีนั้นสีนี้ อย่างน่าแปลกใจ ทำไมมันเข้ามาหาเราเยอะจังเลย หรืออีกเหตุการณ์หนึ่งเรา หาหอพัก หาบ้านเช่า พอเราหาแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจ แต่จู่ๆก็จะมีคนมาบอกมีคนมาเสนอ หรือจู่ๆก็ไปเจอ แบบนี้นะครับ หรือว่า เราอยากจะกินอาหารอยากกินผัดไทย อยากกินส้มตำ เราแค่รู้สึกอยากนะแต่เรายังไม่ได้กินในตอนนั้นนะครับ รู้สึกว่าอยากจะกินขึ้นมา ภายในไม่กี่วันสองวันนะครับหรือภายในวันนั้นหรือช่วง รู้สึกตอนเช้าตอนบ่ายมีคนเอามาให้มีคนชวนไปทานชวนไปกินแบบนี้ครับ อันนี้เหตุการณ์แบบนี้เขาว่าระบบ RAS นะครับระบบการทำงานของสมองที่จะค้นหาข้อมูลโดยการดึงดูด สิ่งแวดล้อมและจัดสรรเหตุการณ์หรือภาษาหนึ่งก็ใช้คำว่าจักรวาลจัดสรรนั่นแหละ อันนี้คือเรามาใช้ในเกี่ยวกับความเจ็บป่วยได้ไง เหมือนกัน ถ้าเรามีความกังวลสงสัยว่าฉันป่วยเป็นอะไรนะฉันต้องเป็นหนักแน่ๆเลยฉันต้องเป็นมะเร็งหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะครับเรากำลังหาเรื่องครับ หาเรื่องให้ได้ว่าเราจะต้องป่วยเป็นโรคร้ายแรง แต่ขณะเดียวกันจริงๆมันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรเยอะเลยข้อเท็จจริงความเป็นจริงก็คือการที่ไปตรวจ ซึ่งพอตรวจแล้ว ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดแต่เราก็ยังรู้สึกไหมครับว่าเราน่าจะเป็นหนักกว่านั้นด้วยซ้ำ นั่นคือความเข้าใจที่เราดึงดูด สิ่งเหล่านั้นมาเอง เราสร้างสิ่งนั้นมาเอง นะครับ เราเสกสิ่งเหล่านั้นมาเอง ถ้าเราอยากหายป่วย เราอยากสุขภาพดี รู้ไหมครับว่าคนที่มีสุขภาพดี เขารู้สึกยังไงเขาคิดยังไง อย่างผมผมก็บอกว่าผมเนี่ย รู้สึกว่าผมเป็นคนสุขภาพดีนะ ไม่ได้ป่วยเป็นอะไรเลย ผมไม่เคยป่วยหนักๆเลยนะครับแทบจำไม่ได้เลย ความรู้สึกผมคิดอะไรอยู่ผมไม่ได้คิดเหมือนคนทั่วไปที่กำลังป่วยเยอะแยะแน่นอน เช่น ถ้าพ่อแม่เป็นโรคประจำตัวที่เป็นโรคเบาหวาน ความดัน หัวใจ เรายังคิดว่าเราน่าจะได้กรรมพันธุ์มา จริงๆแล้วเรากำลังหาเรื่องที่จะ ให้มีโรคประจำตัวนั้นขึ้นมา ยีนเป็นตัวกำหนด ในส่วนหนึ่งก็แล้วแต่แต่อาการมันจะแสดงออกมากหรือน้อยมันขึ้นอยู่กับเราทำพฤติกรรมนั้นมากพอ ยกตัวอย่างเรากลัวการเป็นมะเร็งจริงๆเรามีสารที่ก่อมะเร็งอยู่ในร่างกาย เยอะ แต่ยังตรวจไม่เจอยังไม่ถึงระดับ ดังนั้นเราจะบอกว่าเราเป็นมะเร็ง มันก็เรากำลังใส่ร้ายเพราะการวินิจฉัยว่าเป็นอย่างนั้นเมื่อตรวจเจอแต่ถ้าเราไม่อยากจะเจอ เราก็ดูแลตัวเอง ใช่ไหมครับลด สิ่งที่นำเข้าสิ่งที่จะทำให้เกิดโรคนั้นๆนั่นคือสิ่งที่เราทำได้อยู่แล้วไม่ใช่หรอครับดังนั้นไอ้สิ่งที่เราคิดบางทีเราไม่ได้ให้กำลังใจตัวเอง เนาะในการเจ็บป่วยมันก็ทำให้เราเนี่ยเจอความเจ็บป่วย เพราะเราไม่ได้เตรียมพร้อมอย่างผมเนี่ย มีความเชื่อแล้วก็มีโปรแกรม ในตัวเองในสมองเนี่ย ที่รู้สึกว่าฉันเป็นคนแข็งแรง ฉันเป็นคนแข็งแรง ฉันเป็นคน มีความสุข ฉันเป็นคนที่พอเป็นอะไรนิดหน่อยก็หายได้ไม่ต้องเป็นอะไรรุนแรง อย่างแบ่งปันอีกเรื่องหนึ่งเวลาเรารู้สึกไม่สบาย มีน้ำมูกครับ แค่คุณมีน้ำมูกนะคุณจามครั้งหนึ่งปุ๊บเนี่ยสิ่งที่คุณคิด คือสงสัย ฉันจะไม่สบายแล้วหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าเราหาเหตุผลความเชื่อมานะเมื่อคืนนอนน้อยฉันไปติดจากคนนี้คนนี้มาอากาศเปลี่ยนฉันโดนฝนมา นั่นคือสิ่งที่เราดึงดูดทำให้เกิดขึ้นทั้งที่ความเป็นจริงกลไกปกติของร่างกายเมื่อมีฝุ่นมีสิ่งแปลกปลอมผ่านเข้ามาในจมูกไม่ว่าเป็นฝุ่นหรือเชื้อโรคเกิดปฏิกิริยาในการจาม และก็เกิดเมือกเพื่อไหลออกมายังไม่ได้เป็นข้อสรุปว่าคุณป่วยใดๆทั้งสิ้น แต่เรานี่แหละที่จะเป็นคนบอกตัวเราเองว่า สงสัยฉันจะไม่สบายภายใต้ความเชื่อที่ฉันเป็นคนที่ป่วยง่าย ฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยแข็งแรง ฉันยิ่งไม่ชอบฝน ฉันไม่ชอบคนอ่อนแอเลยเนี่ยเดี๋ยวเอามาติดฉัน เปล่าครับ ข้อเท็จจริงเมื่อไหร่เรามีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปเกิดการจาม กลไกนะฮะ ยังไม่ได้ป่วยนะครับและมีน้ำมูกไหลหลังจากนั้นวิธีการของผมที่ทำก็คือไปล้างจมูก นะเอาน้ำเข้าในจมูก ดูดเข้าไปสั้นๆให้ถึงตรงประมาณนี้ครับแล้วก็ออก แค่นั้นเองครับประมาณ 4-5 ครั้ง 6-7 ครั้งเพื่ออะไรครับชำระล้างสิ่งสกปรก ที่เข้าไปในรูจมูก น้ำมูกจะหายครับ ไม่เชื่อลองทำดูได้ครับผมทำมาตั้งหลายปีแล้ว นะครับและเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ก็คือเราก็คือชำระล้างสิ่งสกปรกในจมูกอ่ะด้วยน้ำเปล่านั่นแหละ อย่าดูดเข้าแรงนะเดี๋ยวสำลักน้ำอีกนะครับ และหลังจากนั้นล่ะถ้าเราไม่สามารถต้านทานเชื้อ ไวรัสหรือแบคทีเรียที่เข้าไปได้ มันจะเข้าไปถึง ซึ่งเวลาถัดไปอาจเป็น1วัน2วันนะครับไปถึงตรงลิ้น สวัสดีครับเพื่อนๆมาต่อกัน เมื่อกี้หายไปช่วงหนึ่งพอดีมีสายเข้า เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะครับเราพูดถึงว่า ถ้าเราไม่อยากป่วยใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่อยากป่วย เราก็ให้เรา ที่เวลา จมูกนะ มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปพอเรามีน้ำมูกนะครับเราจามแล้วมีน้ำมูกหลังจากนั้นน่ะ ยังไม่มีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะครับหลังจากนั้นภายใน1วันหรือภายในวันนั้นอาจจะมีการเหมือนเจ็บคอเพราะตรงแถวบริเวณลิ้นไก่เนี่ยมันจะได้รับพวก ไวรัสพวกนี้ พอเรารู้สึกเริ่มเจ็บๆเราก็ยังไม่ได้ป่วยนะครับมันก็เป็นกระบวนการต่อสู้ระหว่างร่างกายกับเชื้อโรคอยู่ สิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่บอกตัวเองว่าฉันป่วยแล้วฉันไม่สบายแล้วเนี่ยฉันเริ่มจะเจ็บคอ กินยาดักเลยไม่จำเป็นครับ นะ คือถ้าเราบอกตัวเองว่าฉันแข็งแรงพอ เชื้อโรคแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก แล้วมันก็จะหายไปนะครับ เมื่อเราสั่งตัวเองบอกสมองตัวเองว่าเราแข็งแรงมากพอ ร่างกายเราก็ต่อสู้ชนะ เราก็เลยไม่ได้เป็นไข้ไม่มีเสมหะ ถ้าเลยขั้นนั้นไปเราสู้เขาไม่ทันคิดไม่ทัน กลายเป็นว่าเริ่มเจ็บคอแล้ว บวมครับแดงเหมือนอักเสบเราก็ต้องบอกตัวเองว่าบอกสมองตัวเองว่ายังไงดีครับ เดี๋ยวคืนนี้ฉันก็หาย เพราะฉันหายเร็วอยู่แล้ว ฉันเป็นคนแข็งแรง สุขภาพดีฉันย่อมหายเร็ว ยิ่งฉันได้เชื้อโรคเข้ามาฉันก็สร้างภูมิต้านทานได้ มากขึ้น ฉันก็รู้จักเชื้อโรคมากขึ้นฉันก็แข็งแรงขึ้น แน่นอนหลังจากคุณแบบสมมติว่าคุณเป็นหวัดจริงคุณไม่สบายจริงคุณจะเริ่มมีภูมิต้านทานที่สูงขึ้นนั่นแหละครับ เป็นกลไกธรรมชาติดังนั้นเราอย่าเพิ่งตกอกตกใจเดี๋ยวบอกว่าเราแย่เราไม่สบาย แล้วก็เราจะเป็นหนักนะครับ ดังนั้นเราต้องช่วยร่างกายด้วยการสั่งความรู้สึกนึกคิดให้ทันต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงไม่ใช่ปรุงแต่งเกินเหตุ ไหนๆก็ปรุงแต่งแล้วคุณปรุงแต่งให้ตัวเองสู้กับมันสิสู้กับร่างกายสู้กับเชื้อโรคนั่นแหละครับที่จะทำให้เราหายป่วยเร็วอันนี้คือเบื้องต้น แต่ถามว่าถ้าเราสร้างเหตุผลที่สอดคล้องเช่นคุณแบบก็ฉันแบบกินวิตามินซี เนาะเพิ่มภูมิต้านทานให้กับตัวเองโอ้ถูกๆเองครับไปซื้อได้นะครับตามร้านขายยาทั่วไปแต่ถ้าเรากินพวก ผลไม้ ส้มเขียวหวาน ฝรั่งนี่ก็วิตามินซีเยอะนะครับ มะม่วงนะมะม่วงดิบเงี้ยฮะ มีวิตามินซีนะครับแต่ต้องกินทุกวันนะร่างกายต้องการทุกวันนะครับทำให้ภูมิต้านทานเราจะดีขึ้นและสูงขึ้นดังนั้นแน่นอนเราอาจจะต้องเจอสิ่งแปลกปลอมได้แต่ไม่ทำให้เราป่วยไงครับถ้าเรามีภูมิแต่เราเสริมภูมิในแต่ละวันหรือเปล่า ถ้าเรามีความเชื่อมั่นและมั่นใจตัวเองว่าเราเป็นคนแข็งแรงพอ เชื้อโรคต่อให้มีคนนั้นเขากำลังป่วยอยู่นะเป็นหวัดอยู่นะ จริงๆควรต้องใส่แมสป้องกัน คุณรู้ไหมครับว่าต่อให้คุณไม่ใส่แมสแต่ถ้าคุณมีภูมิคุ้มกันที่สูงเชื้อโรคเข้าไปผ่านเข้าไปก็ทำอะไรคุณไม่ได้ คุณก็เลยไม่ติด มันไม่ได้ติดกันง่ายๆนะครับ จะบอกว่าติดง่ายก็ติดง่ายมันอยู่ที่ความคิดของเรานี่แหละว่ามันติดง่าย มันก็ติดง่ายมันก็ติดง่ายจริงๆเพราะเราเรียกหามันเหมือนที่บอกว่าระบบ RAS ที่บอกว่าเราคิดว่าเราน่าจะเจอรถสีแดง เราแค่รู้สึกว่าเราอยากเจอรถสีแดงแบบเนี้ย จู่ๆก็เจอรถสีแดงขึ้นมา เรื่อยๆง่ายๆนั่นคือเราดึงดูดให้มันเกิดขึ้นไงครับ ดังนั้นน่ะถ้าเราอยากจะมีสุขภาพที่ดี ให้กำลังใจตัวเองว่าฉันเป็นคนมีสุขภาพที่ดีฉันเป็นคนแข็งแรง แค่ฉันทำงานใช้แรงใช้ร่างกายเนี่ยคือการออกกำลังกายของฉันทุกวันอยู่แล้ว ถ้าเรามีความเชื่อและ mindset แบบนี้ทำให้อะไรสุขภาพเราก็แข็งแรงขึ้นครับกล้ามเนื้อเราก็คือถูกใช้งานเป็นประโยชน์ครับประโยชน์คือเราได้ใช้กล้ามเนื้อร่างกายในการยกของด้วยการยืนนานๆน่ะที่ทำให้เกิดการปวดเมื่อยนั่นคือเราออกแรงเราใช้ร่างกายเราก็ต้องแข็งแรงสิครับไม่ใช่ทำไปแล้วก็บ่นไปฉันไม่อยากเหนื่อยเพราะฉันไม่อยากเมื่อยฉันไม่อยากแข็งแรงหรอครับเมื่อเราอยากแข็งแรงเรายินดีและเต็มใจที่จะต้องออกแรงและทำงานนั้นๆไม่ว่าจะแรงใช้แรงเยอะขนาดไหนเราต้องภูมิใจและดีใจว่าเนี่ยฉันได้ใช้ร่างกายเอ้าถ้าเราไม่มีกล้ามเนื้อไม่มีร่างกายที่เคลื่อนไหวได้ เราก็ใช้มันไม่ได้ร่างกายก็ไม่จำเป็นต้องแข็งแรงหรือเปล่า ดังนั้นน่ะ ทฤษฎีของกล้ามเนื้อคือถ้าไม่ใช้มันก็ อ่อนแรง ฝ่อลีบลงมา ดังนั้นน่ะเราได้ใช้ร่างกายเราต้องยินดีและเต็มใจว่าดีจังเลยวันนี้ฉันได้ออกแรงฉันได้ใช้แรง ดูเด็กเหงื่อออกซิบๆเลยดีจังเลยเลือดไหลเวียนสูบฉีดดี แต่ถ้าคุณมี mindset ว่าคุณโอ้ยทำไมฉันต้องทำเหนื่อยขนาดนี้คนอื่นไม่เห็นเหนื่อยเลยแย่แล้วเนี่ยปวดเมื่อยไปหมดแล้ว คุณก็นำมาซึ่งความเจ็บป่วยหรือโรคภัยต่างๆตามความรู้สึกนึกคิดของคุณนั่นแหละ เนี่ยสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมนำมาใช้มาตลอดนะครับ แล้วผมก็ชนะมันตลอดเหมือนกัน ที่ผมทำเมื่อกี้นะครับรู้ไหมครับ เมื่อไหร่เรารู้สึกว่าจะจามหรือจะฮัดเชยให้เราเอานิ้วสองนิ้วอุดจมูกเงี้ยครับ แล้วเราก็จะหยุดที่จะจาม ก็คือไม่เป็นการกระตุ้น ทำให้มีน้ำมูก ทุกท่านรู้ไหมครับเวลาท่านเหมือนจะจามเอานิ้วอุดที่รูจมูก ไม่กี่วินาทีครับมันก็จะหายไปเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้ครับ โอเคนะครับหวังว่าเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาจะได้ เทคนิคบางอย่างนะทางความคิดทางความรู้สึกที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง ที่ผ่านการทดลองนำมาใช้แล้วในส่วนตัวเองและคนที่สุขภาพดีเขาก็ทำแบบนี้แหละครับ เป็นเคล็ดลับที่มีตำราสอนเลยนะครับวันนี้เราไม่พูดถึงเรื่องทฤษฎีอะไรมากมายพูดถึงผลลัพธ์ ที่ทำอยู่ นะแล้วก็ได้ผล แต่ถ้ายังสงสัยอะไรก็ทุกท่านก็ยังสามารถ ถามเข้ามาได้นะครับ ทักถามเข้ามาได้ในแชทนะเดี๋ยวผมจะคอยตอบให้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็ แบ่งปันกันแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้15นาทีนะครับ16นาที นะครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับ